ตอนนี้เราอยู่ที่อาข่าฟาร์มวิวนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูแกะน้องแกะ เราจะไปชมน้องแกะ
ค่าสำคัญละ100 บาท
เฮ้ยอยู่นี่เว้ย
เครื่องดื่มทานด้านในนะคะลูกค้ามากี่ท่านคะ
และเครื่องดื่ม
ระบบเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ ให้คุณลูกค้าใช้ฝ่ามือสแกนเข้าไปทางด้านในได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
บัตรสแกน
ใช้ฝ่ามือสแกนเข้าไปทางด้านในได้เลยนะคะ
ต้องกำบัตร มันต้องกำไหมนะ มันต้องกำ
เป็น
เออ
เอามือเอามือ
เอามือวางงี้
ธรรมดา
เออเอา
ดันมาเออขึ้นแล้วดันมา
มันไม่ต้องอันนี้ก็ได้ เนี่ยอีแกะนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ เนี่ยอีแกะเข้ามานั่งข้างในละเนี่ยแกะนะเร็ว
มันจะทำอะไรเปล่าเฮ้ยมันไม่
เขาไปที่อาหาร <laughs> มีอาหารไปที่อาหารแล้ว
อ๋อ อ๋อมันเห็นอาหารมันก็เลย
เอาเขาเห็นกระทะแล้วไม่ได้เลย ขนาดมีอาหารอยู่ในนั้นมันยังไม่นี่เลยอ่ะ
เออลงพื้นมันก็ไม่
เขาจำแต่กระทะนะเขาไม่จำว่ามีข้างใน
เฮ้ยพอแล้ว ให้คนอื่นกินบ้างนะ
เอาถ่ายรูปหน่อยนะ ยืนเฉยๆนะ ยืนเฉยๆนะ ยืนเฉยๆแป๊บนึงนั่นเห็นไหม โมโหเหรอเขาถ่ายรูปแค่นี้นะเขาทำอะไรอ่ะอี เรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อย แกะตัวเล็ก
แล้วนี่ถ่ายรูปอะไร เอ๊ะเมื่อกี้เห็นนี่เปล่า
เห็นหมดอะ
เห็นหมดใช่ไหม
นี่เขาใส่ขนออกเลย
กำลังตัดกันเนาะ
โอ้ถ่ายรูปตรงนี้กัน ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายวิดีโอไง เจ๊บอกถ่ายวิดีโอ
มันเป็นเนินสวย
เออแล้วมีบ้านอยู่หลังนึง
กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง
เราเอาบัตรผ่าน
ชานมเย็น
มาแลกตรงนี้ มีอะไรบ้างคะ
ตัวคูปองนะคะ สามารถแลกได้เป็นชาไทย ชาพีช ชามะนาว แดงมะนาวโซดา น้ำอัดลมแล้วก็น้ำดื่มค่ะถ้าคุณลูกค้าสนใจเป็นกาแฟสดโกโก้มัทฉะเลมอนโซดาชำระเพิ่มแก้วละ40 บาท
เอาเพิ่มเท่าไหร่
แก้วละ40 บาท
เอาชา
ชาพีช
นมเย็น แล้วก็ ชานมเย็นนะ
ชาพีชชาพีช
เหรอ
แล้วก็ชาอะไรอีกนะ
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นต้องเพิ่มเงิน
ไทยนะคะคุณลูกค้าชานมเย็นจะเป็นตัวนี้นะคะ
ฮะ เอาเลย
ค่ะ แล้วก็ชาพีชตัวไหนนะคะ
แล้วก็มีอะไรอีก
ตัวคูปองสามารถแลกได้เป็นชาไทยชาพีช
นี่ชานมเย็นนะ
ชามะนาวค่ะ
ฮะ
เอาชานมเย็น
แดงมะนาวโซดา น้ำอัดลมแล้วก็น้ำดื่ม
ชาไทยเหรอ
อะไรมะนาวโซดานะ
แดงมะนาวโซดาค่ะ
แดงมะนาวโซดา เอาแดงมะนาวโซดาไปให้เจไหม
เออเอา
เอาแดงมะนาวโซดาไปให้เจ
แล้วเลือก
ก็ให้ทอนเอาชาไทย แล้วก็ชาพีชแล้วก็แดงมะนาวโซดาไปให้เจ
เอาแดงโซดา
เอาตามนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทวนออเดอร์นะคะของคุณลูกค้ามีชาพีชหนึ่งค่ะชาไทยหนึ่งค่ะ
แล้วเจียวล่ะ
แดงมะนาวโซดาหนึ่งนะคะ
เจียวน้ำอ่ะ
เก็บคูปองทั้งหมด3ใบ รอรับเครื่องดื่มได้เลยนะคะรอรับเครื่องดื่มได้เลยนะคะแดงมะนาวโซดา
ฟรีใช่ไหม
เลือกเป็นหวานน้อยได้ค่ะชาไทยรับเป็นไม่ได้
ที่ไว้เดี๋ยวเพื่อน
ชาไทยไม่หวาน